ามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจาย มารายงานตัวแล้วค่ะ นี่ก็เข้าสู่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปครึ่งปี แหม ไวจริงอะไรจริงค่ะ งั้นไม่รอช้า เริ่มกันเลยที่ข่าวสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสี่ ที่งานนี้เหล่าซุปตาไปร่วมงานกันแน่นพรึบเชียวค่ะ
ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสี่ ที่บอกเลยว่างานนี้เหล่าศิลปินดาราจัดหนักจัดเต็มกันมาเดินเฉิดฉายแบบไม่มีใครยอมใคร ในคอนเซปต์ On the Runway แต่ที่เห็นจะน่าตื่นเต้นไม่แพ้กันก็คงจะหนีไม่พ้นช่วงเวลาลุ้นผลประกาศรางวัล ซึ่งงานนี้พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์รับรางวัลผู้กำกับและละครยอดเยี่ยมจากละครทองเนื้อเก้า จุ๋ยวรัทยารับรางวัลร้ายได้ใจ หนุ่มเจ้าเสน่ห์ตกเป็นของอาเล็กธีรเดชด้านซุปตาตลอดกาลพี่เบิร์ดธงชัยที่มารับรางวัลสตาร์ไอดอลก็เผยด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นฝุดๆที่ได้มารับรางวัลว่า
ขอบคุณมากๆที่ที่นึกถึงพี่เบิร์ดนะครับแต่ที่หมดพี่เบิร์ดเป็นหนึ่งในในสิ่งที่ดูแล้วเอาไปเป็นตัวอย่างได้เอาไปให้หมดเลยครับ
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีหลังจากสาวแอนทองประสมโพสต์ข้อความในไอจีทำนองว่าหากคุณโกหกใครได้สำเร็จอย่าคิดว่าคนนั้นโง่เขลาแต่ให้รู้ว่าใครคนนั้นไว้ใจในตัวคุณงานนี้ทำเอาหลายคนโยงไปว่าสาวแอนกำลังหมายถึงเรื่องของหนุ่มหมากปริญและสาวมิ้นท์ชาลิดาอุ๊ปส์
เวลาพี่ลงพี่ไม่ได้ไปคิดว่ามันจะไป ไปกระทบใคร แต่ว่าพี่ลงเหมือนเราแชร์สิ่งดีๆ เราไม่ได้มีเจตนามาอะไรอย่างนั้น แล้วก็แอนก็เลย delete รูปนั้นทิ้ง เพื่อจะได้ไม่มาเป็นเหมือนคล้าย ๆ แบบแบ่งพื้นที่ให้คนมาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
ด้านหนุ่มบอยปกรณ์ที่มารับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากสาขาภาพยนตร์ก็ไม่วายถูกถามถึงเรื่องที่คู่จิ้นสุดซี้อย่างสาวมากกี้ราศีได้เลิกรากับแฟนหนุ่มผู้จัดละครต้องจุลวุฒิ
กับมากกี้ก็ก็คุยกันก็แค่บอกว่าสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็หนีไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้ว เหมือนโดนโยงเข้ามาว่าผมจะเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เอ่อตรงนี้ก็ยืนยันเลยว่าไม่ใช่แน่นอนผมกับมากกี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันที่สนิทกันเหมือนเดิม
ด้านหนุ่มหล่อณเดชน์คูกิมิยะก็มารับรางวัลเช่นกันในรางวัล Popular ฝ่ายชายแต่ไม่วายถูกถามถึงเรื่องเรียกคู่จิ้นอย่างสาวยายาอุรัสยาว่าปอบเอ้ยออกสื่อแบบไม่เหมาะสม
จริงเนี่ยคำว่าอีปอบเนี่ยอีปอบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นคำสนุกสนานของคนอีสานที่คนอาจจะไม่ชอบหรือไม่เข้าใจอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
ด้านสาวใหม่ดาวิกาหลังกลับจากถ่ายงานที่ต่างประเทศปุ๊บก็มารับรางวัลปั๊บแถมมีข่าวว่ามีสิทธิ์เสียบแทนรุ่นพี่อย่างสาวชมพู่อารยาไปเดินพรมแดงในเมืองคานส์ปีหน้าด้วย
ก็อันนี้น้องใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปจริงๆหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ไปเลยก็ได้นะคะ หนูอยากไปเพราะว่าหนูชอบได้แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไปก็ มองพี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ support คนไทยที่ได้ไปโอเคแล้วค่ะ
ไม่คะถามเรื่องภาพยนตร์นิดนึงเห็นบอกว่าเราไม่ไม่อยากเล่น
จ้า
love scene ไม่ยอมเล่นอันนี้จริงหรือเปล่าเอ่ย
มันยังไม่ถึงเวลามากกว่าค่ะ เช่นเรื่องของวัยเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของทุกอย่าง ดังนั้นเราคงเราคงยังไม่พร้อม
ถ้าพูดถึงสาวเนื้อหอมหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อนางเอกสาวมินพีชยาอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ล่าสุดก็ออกมายืนยันอีกครั้งไม่มีกักว่า พระเอกต่างช่องหนุ่มอาเล็กธีรเดชไม่มีอะไรในกอไผ่กันจริง ๆ นะ ส่วนความสัมพันธ์กับน้องชายของช่างผมประจำซุปตาสาวชมพู่อารยา สาวมินกลับตอบกักกักซะงั้น
เอาไว้แบบเป็นตัวจริงเมื่อไหร่ก็ค่อยๆแบบว่ากันเนาะ
ได้ข่าวว่าหนุ่มคนนี้ชื่อหนุ่มการหรือเปล่าคะชื่อกัน
<laughs> ก็ ใช่ค่ะเขาชื่อกันแต่ว่าแบบงั้น มันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเขาด้วยอะค่ะใช่จริงจริงๆแล้วตรงนี้มินก็ยังไม่อยากก้าวก่ายอะไร
เข้าสู่ร่มกาสาวพัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มฮั่นอิสริยะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจคอนเสิร์ต ก็ถือเอาวันดีๆเช้าวันนี้ที่วัดอินทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าพิธีอุปสมบทท่ามกลางพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนพ้องในวงการที่ต่างปลื้มปริ่ม โดยเฉพาะบุพการีของหนุ่มฮั่นซึ่งหนุ่มฮั่นก็ได้รับฉายาทางธรรมว่าระวิวัฒนโนที่แปลว่ามีวันนะดุจพระอาทิตย์ และจะศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบเอ็ด วันค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องตอบตามตรงว่าทำงานเยอะแล้วก็เหมือนแบบจิตใจก็แบบวิ่งอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการได้ทบทวนตัวเองในกับในสิ่งที่ผ่านๆมาด้วยครับก็คุณพ่อคุณแม่ดีใจครับผมแล้วเขาก็บอกว่าก็ไม่คิดเพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกใครเหมือนกันตอนที่จะบวชก็แค่บอกกับพี่ผู้ใหญ่ในทาง Exact แล้วก็เพิ่งมาบอกคุณแม่ได้ไม่นานครับผมก็คุณแม่เขาก็ตกใจเหมือนกันก็ตั้งตัวไม่ทัน
ช่วงหน้าข่าวจะเด็ดจะโดนจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวรู้กัน
เตอร์พีค plan แต่งปีหน้า จันจิ กิ๊กใหม่มาริโอ